สวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มาฮอดงานแล้วพี่น้องป๊าดหลังเวทีรถติดบักคักครับ หาหม้องจอดสนั่นเลยตอนนี้พี่น้อง มันบ่มีหม้องจอด จอดไว้ชะลอไว้ซะก่อนเด้อให้เพิ่นหยับให้จั่ง สิมาเดินหน้าครับ อ๋อหลังเวทีเรามี <laughs> ร้านกาแฟบ่ตอนนี้พี่น้อง เฮ็ดดีแต่ทางย่างบัด พาพี่น้องชมงานก่อนครับ หลังเวทีคือเป็น คาเฟเป็นสวนหย่อม เฮ็ดดีแท้ เต็นท์อยู่ไสน้อบัดนี้น้อ พาพี่น้องเบิ่งหน้างานก่อนครับมาฮอด สิมาจั่งใด หน้าเวทีโอ้พี่น้องสาธุ หน้าเวทีเป็นจั่งใดแหน่ตอนนี้ รายงานข่าวก่อนนะครับพี่น้อง ป๊าดหม้องอยู่หม้องนั่งแหม <laughs> เป็นเนินอันนี้ดีแท้เป็นโพนเป็น อันนี้ดีแท้พี่น้อง มื้อนี้เดินทางไกลครับทีมงานก็มาช้าแหน่จักหน่อย ว่าก็ทันคือเก่าครับ ป๊าดแม่สุภาพ สัมภาษณ์แล้ว ยูทูบเบอร์ของแต่ละคนพี่น้องลงสนาม พิธีกรภาคสนามเราครับ <laughs>
โบ้ได้เอาของฝากยัง
ยัง
แม่อยู่กับแม่โดม
โอเค
พิทยามาฝาก
ครับ
มาแล้วพระเอกครับพระเอก
พระเอกนะจะบอกให้
พระเอกเงินล้าน
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับตอนนอนเราก็ตื่นหนาไป <laughs> ยิ่งแขวก็บ่ออก นี่พี่น้อง มาหุ่มถ่ายแล้วรายงานสดจากหน้าเวทีนะครับ ตอนนี้ รถเริ่มออก รถติดพี่น้องครับมื้อนี้ หม้องจอดก็หายากครับ เพราะว่ามันอยู่ในเมืองจักหน่อยแล้วก็ สถานที่หม้องจอดรถเส้นทางมันคับแคบ คือจั่งเคยมาเล่นอยู่วัดนี้วะพี่น้อง พี่ป๋อเคยมาอยู่แม่นบ่ ว่าอยู่เหมือนมันเห็นอั่นพระเห็นอั่นจื่อได้
แต่กี่ลำอยู่ข้างใน
แม่นๆๆๆจั่งว่านี่ล่ะคุ้นๆอยู่งอกหน้างอกหลังเบิ่งอยู่ ปีก่อนสิโควิดพี่น้อง เคยมาเทื่อหนึ่ง จื่อคุ้นๆทาง คุ้นๆที่
ขายดีขายดีขายดี
แต่ก่อน ลำอยู่ข้างในบัดนี้หยับออกมาข้างนอกครับ
ลุง ขอรถให้หลวงตาเนี่ย
กำลังเคลียร์สถานที่พี่น้องอันนี้ก็ รถมาเกรดมาดันออกเดะนี่ ง่วงนอนพี่น้องเอ้ยเดินทางไกลมื้อนี้มาฮอด ได้นอนคราวเดียว <laughs> เดินทางต่ออีกครับสองก๊อกเอาโลดมื้อนี้ เดินทางมาสองก๊อกจั่งมาฮอดพี้ แต่ละคนก็ได้ มื้ออื่นก็สิได้กลับไปศรีสะเกษอีกพี่น้อง สู้ศรีสะเกษต่ออีกป๊าดเทิงเก้าอี้เทิงสาดเทิงเสื่อพี่น้องครับ พร้อม ทีมงานเราก็ได้ สุดยอด ลานเพลินลานบุญ ก่อนเข้ามานี่ล่ะ ก่อนเข้ามาฮอด
ได้รับบ่
หลับแล้วเนาะ เมื่อยปานนี้
มื้อ
มันเมื่อยมื้อก็ 300แล้ว
มื้อ 300
ที่แรกมื้ออื่นนี่ว่าสินอนซะก่อนคันขับไปย้านบ่ไหว
โอ้ยาอันตราย
มันเมื่อย
อัน อ้ายเนี่ย อันเขาเตยไล่แหละขึ้นรถนอนบ่ตื่นใช่บ่ตื่นทางเขาอู้หลับเดียวซั่น
เซียน คือนอนซะก่อนเพราะว่าขับไปย้านเมื่อยย้านวูบ
นอน
นอนนอนจักตื่นหนึ่งจักอิ่มหนึ่งพู้นล่ะ
ครับ
จั่งสิได้เดินทางต่อบ่ซั้นบ่ไหวพี่น้อง คันบืนกลับไปนี่ย้านแต่บ่ฮอดงานมันบ่ไหวเดะ โอ้ศาลางามพี่น้อง รายงานสดจากหน้าเวทีทีมงานประดับทีมงาน คอนวอยเราครับ พี่น้องมานั่งท่าแต่เวียงแต่เว็นครับผู้ลางคนมาฮอดแล้วก็ กินข้าวกินน้ำพี่น้องโคราชเรามื้อนี้ก็มาให้กำลังใจหลายๆเด้อนะครับอยู่ที่ วัด อิหยังเกาะ อุ๊ยจำชื่อวัดบ่ได้ <laughs> นี่หลวงพ่อโตครับพี่น้อง นี่ออกมาจากเมืองโคราชมานิดหนึ่งนี่ล่ะติดๆกันแต่ว่าก็ เดี๋ยวถามน้องเพิ่นก่อนโนด วัดอิหยังก่อนนี่เฮ้อ ชื่อวัดแม่ ชื่อวัดว่าจั่งใดก่อน ชื่อวัดว่าจั่งใดก่อน
ชื่อไผ
สุนทรหยังก่อน ชื่อวัด
วัด อุ๊ย บ่รู้เด้ บ่
วัดป่าสุนทรวาสบ่
จะสิประมาณนั้น
ประมาณนั้นพี่น้อง ถ้าจำบ่ผิด วัดป่าสุนทรวาส อำเภอเมืองโคราชนะครับพี่น้อง วัดหลวงพ่อโต นี่ล่ะพี่น้อง มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วก็ฟังร้องฟังลำพร้อมมื้อนี้ หลังเวที สวัสดีครับ <laughs> เอาลำลาคลิปพี่น้องนะครับผม <laughs> เราสิให้เปิดมาให้จบตัวนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับช่องของคุณแม่สุภาพ ครัวลำเพลิน ครัวลำเพลิน แม่สุภาพ ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มึงก็ปวดหัวแล้วมึงก็มาเลยตัว
แม่มาเอาของนี่นี่ การใช้มาเอาน้ำแม่โดมมาสั่น มันได้กินข้าวแม่เอ้ย หม่องจอดรถกำลังต่อคิวกันอยู่หั่น ไอ้ฮอดดี้กะเอารถจอด บ่ เรายืนถ่าให้รถออก มันออกบ่ได้ รถทางนี้ก็สิออกให้หมดน่ะ พากันจะรออยู่นั่นน่ะ ปีนก็บ่ได้ คันมันเข้าได้มันก็จอดได้ มันเข้าบ่ได้ตอนนั้น บอกให้จอดไว้แยก ซะก่อน จั่งสิเอาขึ้นมา เรียบร้อย ขอบคุณคุณแม่นิตยา เพิ่นได้แนวกินแนวอยากมาฝากลูกตลอดเลย เวลามาลำทางโคราชเพิ่นเอามาฝากตลอดครับ ข้าวน้ำบ่ได้กินนี่ เฮาก็มาฮอด
นี่หยังลูก ก็มองไหนล่ะ
อันนี้บอกแม่ อุ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่นิตยานะครับผม ฝากลูกโบ้จากแม่นิตยา คุณแม่นำมาฝากตลอดเลยนะครับ อีแม่บ่ได้เล่น ได้เห็นในคลิปนี้กะ โบ้ขออนุญาตขอบคุณอีแม่ไปทางคลิปนี้ได้อแม่เด้อ คุณแม่นิตยา วัชรโกมลนะครับ คุณแม่ฝากแนวกินมาให้ลูกตลอดเลย เวลามาเล่นทางโคราช ไกลๆ อีแม่บ่ได้มาก็ฝากแนวกินแนวอยากมาฝากลูกฝากเต้า ขอบคุณคุณแม่นิตยามากๆ นะครับ อีแม่เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากผ่านไปทางคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับแม่ ขอบคุณจากลูกนะครับ ที่ได้รับได้กินแนวกินแซ่บๆ จากอีแม่นะครับ ขอบคุณด้วยครับ เอา ลำลาคลิปนี้พ้อกันใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเช็คซาวด์จักหน่อยนะครับพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ